ผู้หญิงอกหักผู้ชายเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ยขอให้พี่ได้ดูแลขอให้พี่ได้ take care ขอให้พี่ได้ดูแลรักษาหัวใจโอ้โห มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากๆเลยครับ สวัสดีครับสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดู Studio ครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วเด้อครับเด้อกับช่องมาดู Studio ครับและใน อี พี นี้ครับกลับมาพร้อมกับเพลงใหม่ของน้อง T'jame Uno และน้อง Gx ทู ครับได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาหมาดมากำลังสดๆร้อนๆเลยครับผมพร้อมที่จะทานเลยบอกเลยว่าน้องสองคนปล่อยเพลงใหม่ออกมาเมื่อไหร่นะฮะดังทะลุเหมือนพลุแตกมากๆดังจริงๆดังจริงๆแต่ละเพลงที่เขาปล่อยออกมาก็ดีมากๆเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเพลงที่เขาปล่อยออกมาเพลงนี้มีชื่อว่าคำขอจากอ้ายเราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับถ้าพร้อมแล้วไปครับสาม สอง หนึ่ง ไป อืม มาแล้ว โว้ อืม T'jame Uno มาแล้ว
Yeah, yeah.
เย้เย้
เจ้าก็ฮู้ว่าเขาบ่จริงจังว่าเขาบ่จริงใจแต่เจ้ายังฮักมัน เจ้าก็ฮู้ว่าเขาแค่บอกลาเขาเฮ็ดให้มีน้ำตาทุกวัน
อืม
เอ้ยอ้ายขอดูแลหัวใจที่มันเจ็บช้ำกว่าไผอ้ายขอเป็นคน
เออมาแล้ว
take care และก็ดูแลแทนมัน
อ๋อ
จะได้บ่ถือเป็นคำขอจากอ้ายคนนี้
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วว่าคำขอจากใคร
ได้โปรดเจ้าจงให้โอกาสให้กับอ้ายได้เข้าไปรักษาหัวใจของเจ้าที่เจ็บช้ำได้โปรดเจ้าจงให้โอกาสให้กับอ้ายได้เข้าไปรักษาหัวใจของเจ้าที่เจ็บช้ำเขาบ่ฮับสายก็ให้เจ้านั้นโทรมา
เฮ้ย อ๋อน้อง น้องกุดน้องกุดน้องกุดมา อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
อ้ายอาจเป็นคนขี้อายแต่พร้อมลมนำทุกเวลา
อืมความหมายดีความหมายดีจริง
ถ้าเขาบ่สนใจ หรือเขานั้นเสยสา ก็อยากให้เจ้านั้นลองแนมมาทางนี้ จะให้เจ้ามาฮักกับอ้ายคนนี้บ่อยากให้ไปคบกับมันคนนั้นถึงว่าหน้าตาไอ้มันอาจบ่ดีแต่มันจะบ่ให้เจ้าเจ็บซ้ำมันเฮ็ดให้เจ็บซ้ำอุลามันเฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตาถ้าเจ้าเหงาไอ้ก็พร้อมจะล้มมือใดต้องการก็ให้เจ้าขอมาไอ้สินั่งฟังหน้าตาบ่ดีแต่บ่ใจดำ
โอ้สุดยอดก็ก็เท่ใส่แว่นใส่แว่น น้องกุดน้องกุดใส่แว่น โอ้ย
ຢາກໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງຢູ່ທີ່ກະກະຈຳ ເຈົ້າຢາກຟັງເພງແຣັບຫຼືວ່າໝໍລຳ ໂຕມັນຄົນນັ້ນມີແຕ່ໄປໄປ ແລ້ວກໍບໍ່ເຄີຍທີ່ຈະໃສ່ໃຈ ແລະເຈົ້າກໍຮູ້ມັນບໍ່ຈິງຈັງ ເຈົ້າເອງກໍຮູ້ດີແກ່ໃຈ
ເຈົ້າກໍຮູ້ວ່າເຂົາບໍ່ຈິງຈັງ ວ່າເຂົາບໍ່ຈິງໃຈ ແຕ່ເຈົ້າຍັງຮັກມັນ ເຈົ້າກໍຮູ້ວ່າເຂົາແຄ່ບອກລາ ເຂົາເຮັດໃຫ້ມີນ້ຳຕາທຸກວັນ ອ້າຍຂໍດູແລຫົວໃຈທີ່ມັນເຈັບຊ້ຳກວ່າໃຜ ອ້າຍ ຂໍເປັນ ຄົນ take care ແລະ ກໍ ດູແລແທນມັນ ຈະໄດ້ບໍ່ ຖືເປັນຄຳຂໍຈາກອ້າຍຄົນນີ້
โอ้ยสุดยอดสุดยอด ดังอะดัง
ໄດ້ໂປດເຈົ້າຈົ່ງໃຫ້ໂອກາດໃຫ້ກັບອ້າຍໄດ້ເຂົ້າໄປຮັກສາຫົວໃຈຂອງເຈົ້າທີ່ເຈັບຊ້ຳ ໄດ້ໂປດເຈົ້າຈົ່ງໃຫ້ໂອກາດໃຫ້ກັບອ້າຍໄດ້ເຂົ້າໄປ ຮັກສາ ຫົວໃຈ ຂອງເຈົ້າທີ່ເຈັບຊ້ຳ ຖ້າເຂົາບໍ່ຮັບສາຍກໍໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນໂທມາ ອ້າຍອາດເປັນຄົນຂີ້ອາຍແຕ່ພ້ອມລົມນຳທຸກເວລາ ຖ້າ ເຂົາບໍ່ສົນໃຈ ຫຼືເຂົານັ້ນເສີຍຊາ ກໍຢາກໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນລອງແນມມາທາງນີ້ ໄດ້ໂປດເຈົ້າຈົ່ງໃຫ້ໂອກາດໃຫ້ກັບອ້າຍໄດ້ເຂົ້າໄປຮັກສາຫົວໃຈຂອງເຈົ້າທີ່ເຈັບຊ້ຳ ໄດ້ໂປດເຈົ້າຈົ່ງໃຫ້ໂອກາດໃຫ້ກັບອ້າຍໄດ້ເຂົ້າໄປຮັກສາຫົວໃຈຂອງເຈົ້າທີ່ເຈັບຊ້ຳ
โอ้ยมีม้านี่ม้า เฮ้ยยะ ละมุนกลมกล่อมมาก
ເຂົາບໍ່ ຮັບ ສາຍກໍໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນໂທມາ
เฮ้ย
ອ້າຍອາດ ເປັນຄົນຂີ້ອາຍແຕ່ພ້ອມລົມນຳທຸກເວລາ ຖ້າເຂົາບໍ່ສົນໃຈ ຫຼືເຂົານັ້ນເສີຍຊາ ກໍຢາກໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນລອງແນມມາທາງນີ້
ฮึ
Ooh, yeah, yeah.
ว้าว
Ooh, yeah, yeah.
คาแรคเตอร์คาแรคเตอร์เขา โอ้ โอเคครับ จบไปแล้วครับผมกับเพลงคำขอจากอ้ายนะครับ สรุปแล้วก็คือเป็นคำขอร้องจากผู้ชายคนหนึ่งนะ ที่จะบอกผู้หญิงที่เขาอกหักเอาพูดง่ายๆว่าผู้หญิงอกหัก ผู้ชายนี่ก็เลยบอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ย ขอให้พี่ได้ดูแล ขอให้พี่ได้ take care ขอให้พี่ได้ดูแลรักษาหัวใจ โอ้โห เป็นเพลงอะไรที่ลึกซึ้งมากๆเลยครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับน้อง T'jame Uno และน้อง Gx ทู ทีมงานลูกเคยเซมองด้วยนะครับผม เอาละครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามด้วยเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้แน่นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ลาอยู่ดี เพราะลาไปก่อนสำหรับ อี พี นี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ สบายดี บ๊ายบาย